สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านชาวเกษตรกรนะครับ มาดู การติดตาดอกนะครับทาบกิ่ง กล้ายางพารานะครับ ที่เอาโสมแดง ของเรามาใช้นะครับ เรามารู้จักกับเจ้าของสวนเลยครับ ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ สวัสดีครับ
จ้า
ครับ หน้าเอาโสมแดงมาพ่นยางสวนนี่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
สวนข้างหน้าเนาะ
จ้า
ครับ อันนี้คือต้นยางที่พ่นโสมแดงแล้วแม่นบ่
จ้า
อันนี้คือทาบตากิ่งอะไรแม่นบ่
ทาบแล้วจ้ะ
ครับเอาหน้าลองบอกสู่ฟังอยู่ว่า พ่นโสมแดงไปจักครั้งแล้วแล้วก็ วิธีการทาบตากิ่งอะไรก็จะโดนบันไดจะได้ทรงนะครับ
กาพ่นโสมแดงไปสองเทือ อันนี้เขาทาบกิ่ง ทาบกิ่งนี่กาประมาณ25 มื้อ25 มื้อเขาก็เปิดพลาสติกออก เปิดพลาสติกออกก็ประมาณ40 มื้อเขาก็ตัดขายได้ ถ้าเป็นตาเขียวแผ่นตาเขียวแบบนี้เขาตัดขายได้40 420 30 มื้อเขาก็ขึ้นได้ ถ้าเขาสิเลี้ยงชัดขายได้ชัดหนึ่ง เต็มพร้อมปลูกที่เขากะ45 มื้อ
อ๋อครับ อันนี้ยางจักเดือนแล้วครับนี่
อันนี้ยางได้4 เดือน5 เดือนนี่จ้ะ5 เดือนได้เปลี่ยนพันธุ์
เขาก่อนที่ส่งเขาต้องตัดแม่นบ่
ตัด ถ้าทรงตาเขียวกะ35
ตัด
มื้อตัดช่วงนี้จ้ะ ถ้าทรงเป็นยางชัด45 มื้อก็ต้องเลี้ยงไว้ให้มันขึ้นแตกชัดออกหมองตามันสิแก่สมบูรณ์แบบใบแก่เขียวแบบนี้พร้อมปลูก ขึ้นได้จ้ะ
นี่ถือว่าสมบูรณ์เนาะ
จ้ะ
นี่คือพ่นโสมแดงไปจักครั้งแล้วครับนี่
สองจ้ะ
โสมแดงสองครั้ง
จ้ะ
ครับใบมันก็งามเนาะ
ใบมันก็งามมันฟื้น
งาม งามโอเคอยู่มันเปื่อนแต่ก่อนมันบ่ดีจังซี่แม่นบ่
แต่ก่อนมันก็บ่เป็นสีมันใบเหยาะใบหยิกใบหยอง
ก่อนที่เอาโสมแดงมาใส่แม่นบ่
จ้า
อ๋อ ครับ นี่คือเจ้าของสวนนะครับ
จ้าอันนี้ก็
ครับ
รับมาจำไว้แล้วค่ะ รับจองไว้แล้ว20,000 ต้นจ้ะ
เขาสั่งแล้ว
เขาสั่งแล้ว20,000 ต้นจ้ะ
อ๋อนี่ครับใส่โสมแดงฉีดพ่นเนาะ
อ๋ออันนี้ก็ ถ้าเป็นตาเขียวก็10 บาทจ้ะตอนรับมาจำจ้ะ
อืม
ถ้าเป็นยางชัดพร้อมปลูกก็20 บาทจ้ะ
ราคาของตัว
จ้ะ
อ๋อนี่งามอยู่แบบนี้คืออยู่ ใบงามอยู่ ครับมีพ่นโสมแดงจะครั้งครับนี่
สองจ้ะ
ครับเอาลองพาส้มดูครับว่ามันเป็นได้หลายต้นดู เบิดมีจักต้นครับนี่
50,000 ต้น
50,000ต้น โอ้ นี่ครับ ชัดเจนครับนี่คือเจ้าของสวนเป็นภาพเบิ่งนะครับเด้อ เป็นใส่โสมแดงเข้านะครับโสมแดงอะมิโน โสมแดง แบบน้ำนะครับฉีดพ่นนะครับเข้ามาติดตาม ผลงานนะครับของโสมแดงนะครับ
อันนี้ต้นบ่ทันได้เปลี่ยนพันธุ์จ้ะต้นนี้
บ้านในถาบจริง
บ่ทันได้ขาดจริง
แต่เป็นคนละรุ่นกันเนาะ
นี่นะ
อันนี้ท่านในถาบจริง
บ่ทันได้ขาดจริง
ครับจริงคือคนโหดมันเห็นบ่
จ้ะ นี่มันยังเป็นต้นพื้นเมืองอยู่จ้ะ
อันนี้ทาบแล้ว
ตรงข้างหน้าที่ท้ายมามีพลาสติกนั่นคือทาบกิ่งแล้วจ้ะเตรียมพันธุ์แล้ว
ครับ นี่ครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ ถ้าให้จักเปอร์เซ็นต์ถ้าพูดถึงการใส่โสมแดงเฮาฉีดพ่นนี่โอเคบ่ความรู้สึกของการใส่ที่ใส่มาแต่ว่าเทียกับสองเทีย
สองเทียกะว่ามันโอเคอยู่จ้ะ
ครับ
95%จ้ะ
ครับก็สิลองทดใส่ไปเรื่อยๆเนาะให้มันฮู้ว่ามันสิเต็มร้อยมื้อใดเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับผม ก่อนอื่นขอขอบคุณครับบริษัทพอดีนาเน็ตเวิร์กที่ผลิตโสมแดงนะครับชีวภาพ100%สินค้าดีๆนะครับให้เกษตรกรใช้และขอขอบคุณเจ้าของสวนนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆนะครับกับทีมงานโสมแดงครับผม โอกาสดีๆที่ทำได้เลยครับ โสมแดงรู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีสวัสดีครับ